ชอบกระเป๋าสตางค์สีไหนคะ แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ ชอบอย่างเดียวไม่พอนะคะ กระเป๋าสตางค์สีที่เราชอบต้องเป็นสีที่เป็นมงคลสำหรับเราด้วยค่ะ หลายคนเลือกกระเป๋าสตางค์ที่ชอบที่ถูกใจ แต่ว่าสีนั้นไม่เป็นสีที่เป็นมงคลสำหรับเราแบบนี้ไม่ปังค่ะ คนเราทุกคนจะมีความคิดกับความรู้สึกนะคะ ความคิดเรียกว่าจิตสำนึก ความรู้สึกเรียกว่าจิตใต้สำนึก ความรู้สึกนี่แหละค่ะสำคัญมากๆเลยนะคะ เขาผ่านห้วงเวลามาหลายพันหลายหมื่นปี เขารู้ค่ะว่าสำหรับเราแล้วนะคะ ใช้กระเป๋าสตางค์สีไหนแล้วปัง วันนี้กระเป๋าสตางค์1ค่ะ ต้องเป็นสีที่เป็นมงคลสำหรับเรา 2 ต้องเป็นสีที่เราเห็นแล้วเรารู้สึกชอบนะคะ แบบนี้ถึงจะปังอย่างกระเป๋าสตางค์ใบสีแดงใบนี้ คนเกิดวันพุธกลางคืนวันศุกร์วันเสาร์และวันอาทิตย์ใช้แล้วเป็นมงคลมากๆ รุ่นนี้ 859 บาทฟรีค่าจัดส่ง มีของแถมให้ มีเคล็ดลับเปลี่ยนดวงการเงินให้ด้วยนะคะ